เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบห้านาที ในวินาทีที่ชีวิตของผมพลาด ในทุกบทเรียนที่ผ่านเข้ามาในชีวิต อาจมีบางสิ่งที่เข้ามา และเปลี่ยนไปในหลากหลายเส้นทางที่ไม่เคยนึกฝัน บางทีนี่อาจจะเป็นเส้นทางใหม่ ที่สัญชาตญาณในใจของผมขับเคลื่อนตัวผมออกไป สู่คุณภาพชีวิตที่ดีกว่า ท้ายที่สุด ปลายทางเหล่านั้นก็พาผมมายังสถานที่ที่ผมและใครอีกหลายคนกำลังมองหา เมืองที่ต่อเติมลมหายใจที่บริสุทธิ์ และอิสรภาพในการเคลื่อนไหว เมืองที่สร้างสรรค์ด้วยนวัตกรรม เพื่อเชื่อมโยงความฝันเข้ากับการใช้ชีวิต เมืองที่สร้างสรรค์พื้นที่ปลอดภัยและเรียนรู้เพื่อพัฒนาจากผู้คน SCG เราไม่หยุดที่จะสร้างสรรค์นวัตกรรม เพื่อธรรมชาติ เพื่อทุกสิ่งมีชีวิต เพื่อความสะดวกสบาย เพื่อความสุขของทุกคนในครอบครัว และเพื่อคุณภาพชีวิตและการอยู่อาศัยที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน SCG Passion for Better.